สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ ตอนนี้พวกคุณอยู่กับ รายการ X Part Game นะคะ นี่ก็เป็นตอนแรกของ X Part Game เลยก็ว่าได้ทีเดียว X Part Game จะเป็นรายการเกี่ยวกับการรีวิวเกม แล้วก็จะเป็นการรีวิว การรีวิวนอกเรื่องของเกมนิดหน่อย ซึ่งการรีวิวเกมแบบนี้เนี่ย มันจะมันจะรีวิวในโทรศัพท์ หรือบางทีก็จะอาจเป็นในเน็ตนั่นเอง ซึ่งเป็นโหลดในโทรศัพท์ และในในเว็บเนี่ย การเล่นเกมในเว็บเนี่ย มันไม่ต้องบางเกมโหลด บางเกมก็ไม่ต้องโหลด ขึ้นอยู่กับว่าเกมนั้นเนี่ย ต้องโหลดหรือไม่นั่นเอง นะ ก็ออกวันนี้จะมาสอนแบบที่เห็นกันอยู่นี่เลย นี่เป็น iPod Touch สี่ นี่เอง จะมา จะมารีวิว จะมารีวิวเกี่ยวกับแอปหนึ่งที่คล้ายๆเกม จี ที เอ แต่ไม่ใช่เกม จี ที เอ ไม่แน่ใจว่ามันชื่ออะไรจำไม่ได้แล้ว แต่ที่รู้ๆก็คือ มันเป็นของเครือข่ายเกม มันเป็นเครือข่ายเกมไง เครือข่ายเกมที่ เป็น มียี่ห้อ เอาง่ายๆ เกมที่มียี่ห้อ มีเครือข่ายของการรับรองมาแล้วของการโหลด อ่า การันตีมาแล้วว่าเกมนี้ต้องสนุกแน่ สนุกแน่นอน มีทั้งวัยเด็กวัยผู้ใหญ่ มีแบบทั้งเสียตังค์และไม่เสียตังค์ แต่เกมที่โหลดนี้จะไม่เสียตังค์นั่นเอง คล้ายๆ จี ที เอ นั้นเรามารีวิวการโหลดกันเลยดีกว่า ไป ไปกัน อ่า ก่อนอื่นเลยให้เข้าไปที่ App Store ไม่แน่ใจว่าเกมนี้ใช้กับ ใช้กับ Play Store ได้ไหม ไม่แน่ใจเหมือนกัน แต่ว่าเห็น มีคนโหลดใน App Store เขาบอก App Store แต่ว่า เขาบอกว่าหาไม่เจอ อ่ะ สรุปแล้วนะ สรุปแล้วก็คือมีการทดลองแล้วว่า App Store App Store เนี่ยสามารถเล่นได้ แต่ Play Store เนี่ยไม่สามารถเล่นได้ อ่า Play Store เนี่ยโหลดขึ้นมาปุ๊บเจออะไรไม่รู้มั่วๆซั่วๆไม่เจอ ใช้ได้แต่ Play Store ก่อนแรกเลยเนี่ย ขั้นตอนแรกให้เข้าไปที่ Play Store ใครๆก็รู้ดีอยู่แล้วล่ะ เวลาจะโหลดอะไรก็ต้องเข้า Play Store หรือ App Store นั่นเอง แต่วันที่ใช้คือ App Store นั่นเอง อย่าสับสนนะ อย่าสับสนนะ App Store นี้ที่จะใช้ อ่า นี่ App Store คือตัวนี้ เผื่อบางคนไม่รู้จัก นี่จะเป็นตัวนี้เลย อาจจะไม่เห็นนะ อาจจะเป็นภาพลางๆ กดเข้าไป หนึ่งโหลดอยู่นะ แป๊บนึงรอแป๊บนึง ขอแป๊บนึง ขอเลื่อนก่อน อืม กำลังโหลดอยู่ รอแป๊บนึง อ๋อ อันนี้อัปโหลด อุ้ย เด้งมานอกเครือข่าย ให้กด เดี๋ยวนะ ก่อนแรกเลยเปิดขึ้นมาปุ๊บ เห็นไหมเนี่ย ให้ไปที่ Search แป๊บนึงขอปิดทวิตเตอร์ก่อน แล้วให้พิมพ์ว่า เกม ให้ไปที่ Search อ่า เข้ามา App Store แล้วต้อง ใครๆก็รู้ดีว่าเราจะค้นหาเกมอะไรเนี่ย เข้าไปที่ Search นั่นเอง ใครไม่รู้นี่ โอ้โห เล่นโทรศัพท์ไปได้ไงเนี่ย ใครไม่รู้ ถ้าคนไม่รู้นะ แล้วให้กดคำว่าเกมค่ะ เอ๊ะ นี่ไง ตัวเนี้ย เห็นยัง แป๊บนึงนะ แป๊บนึงนะคะ อาจจะมีการขยับเขยื้อนวุ่นวายอะไรนิดหน่อย อืม เนี่ย อันนี้ อันนี้ นี่ อัน อัน ที่เป็น G A M E L O F เข้าได้ทั้งฟรีและที่ไม่มีขึ้นว่าฟรี หรือว่าจะเขียนว่าเกมฟรีก็ได้ เออ แต่ แต่ที่จะใช้เลือกวันนี้ก็คือใช้แบบ แบบที่เขียนธรรมดาเลย อาจจะได้ยินเสียงพัดลมนิดหน่อยอะไรประมาณนี้นะ กดไปเลย กดเสร็จพอเข้าไปใช่ไหม แล้วให้หารูปชุดผู้หญิงใส่หมวกถือปืน ชุดเนี่ยจะเป็นชุดสีชมพู เกมตัวนี้จะขึ้นด้วยตัว R R เอ้ยไม่ใช่สิ ขึ้นต้นด้วยตัว U ขออภัยด้วยถ้าข้อมูลผิดพลาด และอาจจะมีการพูดคำหยาบนิดหน่อยในการเล่นเกม ดูข้างหน้าเยอะ โอ้โห คนภาคภาคเรียบร้อยภาพดีมาก เดี๋ยวพอเข้าไปเกมนี่จะรู้ จะรู้มาก เห็นปะ มัน อยู่ไหนว่า ไม่ใช่ว่าเลยนะ โอ้ยไม่เอาเกมนี้ ค้างละ อ้าวแป๊บนึงโหลดยังไม่เสร็จ สวยละ นี่ไง เลยไปได้ไงเนี่ย พูดไม่ขาดคำเลย แล้วก็เลยจริงๆอ่ะ เข้าไปในตัวเกมเลย อัดวิดีโออยู่ เอา เอาไว้นี่ เอาเส้นอะไรก็ เอาเส้นอะไรก็ได้ มีเส้นอะไรบ้างอะ และ เอาเส้นหมี่ อ้าว เข้าผิดเกม <laughs> กดเกมนี้เข้าเกมนู้น รอตั้งนานนะอ้าว พูดรอตั้งนานมาให้เลย เกมนี้ นี่ แป๊บนึงนะ เกมนี้เลย ถ้าผู้ชมได้เห็นจะกดให้ฟังนะ เสียงพัดลมมันอู้อ้าอู้อ้าใช่ไหม เป็นตัว R I U R B เอ๊ะ R U D สิ R U D A N แล้วก็เว้นวรรค C R I M E เป็นเกมนี้เลย มองไกลๆจะเห็นกว่าเนาะ เกมนี้ เสร็จแล้วก็กดโหลดเข้าไปเลย ว่าไง
ทำอะไรอ่ะ
รีวิวเกม แป๊บนึงขอตัวไปใส่ ไอ ดี ก่อน เอ้ยเดี๋ยว มีอะไรเหรอ
ไอ้จะมาหาเฉย รีวิวเกมเหรอ
อือฮึ อยากรีวิวอยู่ในคลิปมามันจะทำอะไร
แล้วก็ลงเฟซอะนะ
อืม ลง YouTube
อ๋อ
สมัครแล้ว เห็นปะวะ โหลดแล้ว ไปเจอกันคลิปสองเลยแล้วกัน เพราะว่ารออีกนานอะ ไหนวะ
ขอดูหน่อย
แป๊บหนึ่งนะ เมาส์ไปไกลจัง ก็กลับมาต่อแล้วเนาะ กลับมาที่เกมมันต่อเลย นี่เกมนี้ นี่ เกมที่มันเป็นผู้หญิงอะที่มันมีไอ้ข้างบนสีฟ้า ไปเข้าเกมมันต่อเลย โอ๊ย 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 <coughs> อย่าสงสัยว่าขำอะไร <coughs> คิดซะว่าไอแล้วกัน มาแล้ว อย่างแรกเลยกดสีเขียวไปเลย เห็นอะไรกดไปเลย ไม่มีอะไรให้กดอันนั้นไปเลย เขาบอกว่าให้เดิน อ่ะ นี่เป็นการเดิน อันนี้คือการต่อย กดเริ่มทำภารกิจ ภารกิจนี้คือให้ไปต่อย ให้ต่อยสีแดง ให้ช่วยกันต่อยสีแดง กดสีเขียวเลย แล้วก็กดตรงนี้ แล้วก็กดนี่ เพื่อทำภารกิจ ภารกิจนี้คือให้ซื้อปืน ซื้อสิบเพชร เดี๋ยวสิ อ้าว ให้กดอยู่ได้ แก่เอ้ย หน้าต่อยแฮะ เออ ยิงเลย ยิงไม่ตายด้วยนะ ไอหุ่นนี่ มันมีกดปิดกับกดเล่น เพราะฉะนั้นเราจะต้อง เราจะต้องทำทำภารกิจนี้เอง ไม่งั้นมันจะขึ้นแล้วมันจะรำคาญตา